เออคันหัวดิ รู้สึกว่าอยากกินต้มมาม่าจังเลยตอนนี้ <laughs> ตลกอ่ะ <laughs> หูมีเขี้ยว ไลฟ์บ่อยบ่อยนะ แต่ช่วงที่ผ่านมาเมื่อ2-3 วันที่แล้วอ่ะ ไม่ได้ไลฟ์เลย เพราะตื่นไม่ทัน ปกติอ่ะ เวลาก่อนไปทำงานใช่ไหม ก็จะเวฟมาไลฟ์อะไรเงี้ย แต่ช่วงนี้แบบไม่ได้ไลฟ์เลย งงมาก feel แบบว่า นั่งไม่ได้ชี้วัดว่าสวยหรือไม่สวยครับ มันก็แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหน งุยจริงเหรอ ไม่บางคนก็แบบว่าหนูแบบหลายอย่างแบบว่าเฮ้ยยังอันนี้ยังไม่ได้นะ หน้าตาแบบ เป็นทรงแบบออกเหลี่ยมๆอะไรเงี้ยบางคนก็ว่าอย่างนั้นนะ หนูก็ไม่ได้สนใจหรอกแต่ว่าหนูก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นแต่หนูรู้สึกว่า หนูจะไปจัดฟันก่อนหนูอยากจัดฟันเฉยๆแบบอยากใส่ฟันเหล็กแต่ก็เสียดายเขี้ยว หนูมีเขี้ยวนะ ที่หนูยังไม่ไปดัดสักทีเพราะว่าหนูเสียดายอ่ะเห็นไหมทุกคน ใครพูดเขาสวยขนาดนั้นหรอครับ ดีครับพี่ปายไม่เหมือนแบบเขาเป็นผู้ชายนะทุกคนเป็นคนที่แบบหนูเคยรู้จักนี่แหละ แล้วทีนี้แบบหนูอ่ะก็ไม่เข้าใจว่าแบบ อ้าวถ้าชอบแบบไหนก็ไปคุยกับแบบนั้นสิอะไรประมาณนี้ทำไมต้องแบบมาว่าให้เรารู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเคยแบบหนูเคยคุยนะแบบ แค่หายใจคล่องก็พอแล้ว <laughs> แค่นี้ก็น่ารักแล้วครับขอบคุณครับกินข้าวยังไม่กินเลยอยากกินมาม่าอยากได้เท่าไหร่ครับพร้อมเปย์จริงไหมนี่ พร้อมเปย์วะซ่าน หนูแบบคือหนูไม่เข้าใจนะหนูอ่ะเคยคุยอยู่คนนึงใช่ไหมหนูรู้สึกแบบหนูไม่อยากมีแฟนอีกเลยอ่ะคือแบบ เอ้ยหนูพูดได้ปะมันเป็นฟีลแบบหนูเสียใจนะหนูรู้สึกว่าแบบ เขาบอกว่า เมื่อก่อนนะหนูเป็นคนที่ผอมมากนะทุกคนผอมแบบผอมมากแล้วก็สูงด้วยใช่ไหมทีนี้น่ะหนูก็เพิ่มน้ำหนักให้ตัวเองจนได้มันอวบละทีนี้หนูก็เลยแบบว่าเขาบอกว่าเอ้ยเขาชอบแบบคนอวบแต่คนอวบของเขาคือต้องแบบ LS นมใหญ่อะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนั้นหนูแบบ หนัก70เลยอะ วันนี้ได้ไปทำงานไหมครับไปครับวันนี้ไปเลิกงานแล้ว ทีนี้หนูก็แบบว่าอ้าวแล้วสเปคคนเรามันวัดกันที่ตรงไหนหรออะไรประมาณนี้เมื่อก่อนอะหนูพยายามที่จะเป็นในแบบที่เขาชอบนะแต่หนูรู้สึกว่ามันรู้สึกมันเหนื่อยมากมันไม่ไหวแล้วหนูก็เลย เหมือนแยกกันหลังจากนั้นหนูก็โสดยาวเลยนะหนูก็แบบ ไม่ต้องการแล้วความรักอะไรประมาณนี้วันนี้เป็นยังไงบ้างทำงานเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยครับแต่ก็สู้ตลอดสู้เสมอ ทีนี้หนูก็แบบเป็นในแบบของตัวเองนะตอนนี้เจอคนใจร้ายจัง ใจร้ายมากคือแบบ เหมือนตอนผอมมาหนูฮอตมากนะทุกคนแบบฮอตจริงๆแต่ตอนอวบอะฮอตกว่าหมายถึงตอนนี้ คือแบบ มันเป็น feel แบบว่า เขาชอบแบบแฟนเก่ามั้งสุดท้ายเขาก็กลับไปหาคนเก่าอยู่ดี ส่วนหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นของผมก็ได้ครับวาซ่าน อย่าฝืนเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรา ใช่หนูก็เลยไม่อยากฝืนตอนนี้หนูก็เลยเป็นตัวเองสู้ๆนะครับเธอเหมือนกันนะหนูก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นตัวเราดีที่สุดใครจะเป็นยังไงช่างเขา อะไรครับเนี่ย หนูก็เลยแบบว่า พอแล้วหนู เป็นตัวเองดีสุดหนูก็เลยเป็นตัวเองดีงับ ทุกวันนี้หนูก็เป็นตัวเองมาตลอดอาจจะแบบขายขำบ้างอะไรเงี้ยเป็นคนติงตองอะทุกคนปัญญาอ่อน มิกกี้เมาส์หนูหลุดอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ มิกกี้เมาส์หลุดหนูจะต่อยังไงเนี่ย ชอบ ส่งของขวัญได้นะทุกคน หนูสูงเท่าไหร่หนูสูง165ค่ะถ้าพี่มาร้านหนูพี่จะรู้ว่าหนูสูงที่สุดในร้านแล้วนะทุกคนเจอได้นะที่สาขาเดอะมอลล์พรุ่งนี้หนูเข้าเช้านะทุกคนบอกไว้ก่อน เหมือนที่พี่ไปถามนั่นแหละ พรุ่งนี้เข้างานเช้า เลิก 6:30 นน่าจะเบรกช่วงบ่ายนะไม่แน่ใจ วันนี้วันแม่ไหว้คุณแม่หรือยังครับ แม่อยู่ไกลนะครับเลยไม่ได้ไหว้แค่โทรไปไหว้แกเฉยๆเพราะว่า รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะปกติหนูก็ไหว้แกอยู่แล้วแบบโทรไปอะไรอย่างนี้ทุกวันไม่จำเป็นต้องเป็นวันแม่นะทุกคนเราสามารถแสดงความรักกับแม่ได้ในทุกๆวัน ผมเล่นเวทจนมีกล้ามแล้วมีผู้หญิงมาบอกว่า ไม่ชอบคนมีกล้ามผมก็ไม่สนใจก็เราชอบของเราแบบนี้หรือว่าคนที่เล่นเวทแล้วมีกล้ามหรือว่า มีซิกแพคอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าส่วนตัวหนูนะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่รักตัวเองใส่ใจในหุ่นของตัวเองรู้สึกว่ามันดูเท่นะทุกคนหนูรู้สึกอย่างนั้นเพราะหนูก็แบบออกกำลังกายเหมือนกัน หนูก็เล่นเวทเหมือนกันเมื่อก่อนหนูอ้วนกว่านี้อีกหนูลดได้เพราะเวท มันทำให้เราไม่ค่อยมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพุง หนูพยายามที่จะแบบ ปั้นให้มันเป็นซิกแพคแต่มันปั้นยากมาก ผู้หญิงทำยากมากอ่ะหนูพยายามแล้วหนูรู้สึกว่าคนที่เขาหุ่นดีหรือว่า อะไรอย่างเงี้ย คือเขารักตัวเองผมมีพุงเป็นของตัวเองก็รักตัวเองเหมือนกันนะครับกินทุกอย่างที่อยากกิน อุ๊ยทุกคนแบบบางคนก็น่ารักในแบบของตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่เหมือนพี่ที่ร้านหนูเขาก็รักในการกินอะไรประมาณนี้ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเข้ามาคุยกันก่อนได้นะ สวัสดีค่ะพี่สายฟู <laughs> ตลกตัวเองแล้วนึก อุ๊ยขอบคุณครับพี่ปายขอบคุณครับ เข้ามาคุยกันก่อนได้นะคุยได้นะพี่หญิง